สำบายดีพี่น้องปองไปไอายใส่ยิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปป.ลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและกับพี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ตาดุยและพาพี่น้องมาเบิ่ง น้ำนา เลาะน้ำนาเนาะ และก็ ส่องเบิ่งหอยน้ำพี่น้องเอ้ยนี่บรรยากาศเนาะ หลังจากเพิ่นปั้นไหปั้นนาหรือว่าไถฮุดเนาะพี่น้อง น้ำกะละลายมาพอสมควรแล้วล่ะ เยอะโพดนะพี่น้อง ฟังทางนี้ก็เป็น หน้าว่านของเพิ่นเพิ่นเริ่มว่านเข้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ ว่านเข้าแล้วก็เป่งน้ำ เป่งน้ำเป่งในเนาะ เบิ่งก็ หองเหมืองพี่น้องเลยเบิ่ง หอยสลีเนาะพี่น้อง หอยสลีตัวน้อยโอ้โห เยอะแยะเยอะแยะมากมายเรียกว่าหลายโพด โพดโพโมมักแตงเนาะอันนี้ก็คือหลองเหมืองเนาะหองเหมืองเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะประมาณนี้นะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง ว่าวิถีเศร้าไหเศร้านาเป็นอ่ะเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว เฮ้ยเมื่อกี้นี้ เดี๋ยว พี่น้องเห็นอยู่บ่พี่น้องเมื่อกี้นี้นั่น แม่ต่อพี่น้องแม่ต่อ เดี๋ยว เอ้าแม่ต่อคือเฮานี่เนาะเดี๋ยว ในเงากว่าเอ้าแม่ต่ออ๋อ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วนั่น เดี๋ยวเราต้องจึงนะเราต้องจึง เบิ่ง เนาะ เอ้ยแม่ต่อทำไม บินเข้าบินออก นะเดี๋ยวเรียกว่ามันมาหากินเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว เบิ่ง ต้องจึงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว เราต้องจึงดูว่า มาลุ้นน้ำกันพี่น้องเอ้ยแม่ต่อมันบินเฮา แล้วก็บินออกบินเฮาแล้วก็บินออกเนาะ อันนี้มีแม่ต่อเนาะ อันนี้มันเป็นป่าเพกเนาะพี่น้องป่าเพก ในเงาโคกวาเนาะพี่น้อง เดี๋ยว ตรงนี้เพราะว่าต่อหัน ห้างยังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มีแมนแม่ต่อเนาะอันนี้ รังของเขายังเล็กเนาะพี่น้อง ก็ เป็นธรรมดาขั้นแม้มีห้างต่อ ก็คือ ตัวแมนบ่พี่น้อง ใช่หรือเปล่า อันนี้มีหน้าละแมนเรื่องนึงแมนบ่พี่น้อง มีหน้าละแมนเนาะอันนี้ มีแมนแม่ต่อเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ จักแมงไปเลยเนาะ จะเห็นแม่ต่อบินเฮาบินออกเมื่อกี้นะ คิดว่าเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวตะลุยละพา อ๋ออันนี้เป็นแมงอันนั้น เป็นอีกประเภทหนึ่งเนาะ แต่ก็ เดี๋ยวลุ้นเบิ้งพี่น้องลุ้นเบิ้ง นี่พี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวพี่น้องเบิ้ง เนาะ เดี๋ยว อ๋อ แม่นอีหลีแม่นอีหลีพี่น้อง อ๋อนั่นคือรังต่อนะพี่น้อง รังต่อหัวเสือนะ ไม่ต้องเงียบๆเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวซูมให้พี่ๆเพื่อนๆดูสิ นั่นไงพี่น้องนั่นไงนะ อ๋อ นั่นไงพี่น้อง แม่เขาเฮามาแล้วโอ้ หลายแม่เฮามาแล้วเนาะโอเคครับผม ตอนนี้อยู่ในเงากก ประมาณ เอาล่ะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ยามมาพอสมมาภาควรเนาะสำหรับการเลาะน้ำนาตะดุยเนาะพี่น้องเนาะเกือบเนาะเกือบพี่น้องเอ้ยเกือบโดน อันเพิ่นฉีดยาเฮอเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ได้แลนได้ที่จริงอ่ะได้แลนได้รอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับคลิปนี้ก็ยามมาพอสมมาภาควรขออนุญาตจบคลิปลงสำนี้เด้อครับเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ